ก็เริ่มตั้งแต่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานไป ว่ามีรายการที่แจกแจงออกไปอย่างไรบ้าง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานที่บอกว่าตั้งสติตามดูรู้ทันกายเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่หมวดที่หนึ่งก็คือกำหนด เรื่องลมหายใจ กำหนดลมหายใจนี้ก็ เราเรียกกันว่าอานาปานปัปพะปัปพะนั่นแปลว่าหมวด อานาปานะก็คือการหายใจเข้าออก ท่านก็บอกให้มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกโดยเฉพาะอาจจะเริ่มว่าให้ไปหาที่ สงบสงัดเป็นป่าหรือเป็นเรือนว่างอะไรเป็นต้นแล้วก็เข้าไปนั่ง สมาธิตั้งตัวตรงวางสติไว้ แล้วก็มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว แล้วก็หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น นี่ต่อจากรู้ชัดเรื่องลมหายใจเข้าออกสั้นยาวแล้วก็ ท่านใช้คำว่าศึกษาว่าศึกษานี่ก็คือฝึกเลยแหละตอนนี้เป็นการฝึกเมื่อกี้นี้แค่รู้ให้สังเกตความต่างเมื่อกี้นี้รู้ชัด คือให้ตัวเองหายใจออกยาวเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นก็รู้ไปตามนั้น ทีนี้ตอนนี้มาถึงฝึกเลย ฝึก ให้รู้ ทั่วตลอดทั้งกาย รู้กายทั้งหมด พร้อมกับหายใจเข้า แล้วก็ศึกษาว่ารู้ตลอดทั่วกายทั้งหมดหายใจออกเวลาหายใจเข้าออกเนี่ย ให้ทำใจรู้ไปทั้งทั่วไปทั้งตัว แล้วต่อจากนั้นก็ศึกษาว่า ผ่อนคลายกายสังขารหายใจเข้า บางทีก็แปลกันว่าระงับระงับก็คือทำให้มันสงบทำให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายกายสังขารหายใจเข้า แล้วก็ฝึกตัวให้ผ่อนคลายกายสังขารหายใจออก นี่คือหมวดที่เรียกว่ากำหนดลมหายใจ นี่เป็นวิธีการที่ ดูไปตามเนื้อหาที่ท่านแสดงไว้ยังไม่อธิบาย นี้จากนี้ก็จะไปหมวดที่สองในกายานุปัสสนานั้นคือหมวดอิริยาบถ หรืออิริยาปถะปัปพะ อิริยาบถสี่ก็ยืนเดินนั่งนอนอย่างที่ว่ามาแล้ว ท่านก็บอกว่า เดินไปก็รู้ชัดว่าเดินไป ยืนก็รู้ชัดว่ายืน นั่งก็รู้ชัดว่านั่งนอนก็รู้ชัดว่านอนอันนี้ก็รู้ การเคลื่อนไหวในระดับของอิริยาบถสี่ของตน แล้วก็กายตั้งอยู่อย่างไรก็รู้ชัดกายนั้นที่ตั้งอยู่อย่างนั้น นี่เป็นเรื่องอิริยาบถแล้วก็หมวดต่อไปที่สามก็ หมวดสัมปชัญญะ เรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะ สัมปชัญญะปัปพะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ว่า มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม ในการเคลื่อนไหวทุกอย่างอันนี้ให้สังเกตความต่างจากข้ออิริยาบถ อิริยาบถนั้นมีเพียงสี่คือยืนเดินนั่งนอน แต่ในหัวข้อสัมปชัญญะนี่ เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวทุกอย่างแม้แต่เล็กๆน้อยๆและอีกประการหนึ่ง จุดที่ต่างก็คือว่าในหัวข้อ อิริยาบถนั้น ไม่ได้พูดเน้นเรื่องสัมปชัญญะก็แสดงว่าตัวสตินั้นเป็นตัวสำคัญแต่มาในหมวดนี้ที่พูดถึงการเคลื่อนไหวย่อยทุกอย่างเนี่ยจะเน้นเรื่องสัมปชัญญะถึงก็เอาสัมปชัญญะมาตั้งเป็นชื่อหมวด แล้วเวลาบรรยายนี้ท่านจะใช้คำว่าสัมปชานการี กระทำความรู้ตัวทั่วพร้อม สัมปชัญญะจะมาเด่นในนี้แล้วก็ แม้แต่อิริยาบถสี่นั้นก็มาอยู่ในข้อนี้ด้วย คือข้ออิริยาบถนั้นพูดแต่อิริยาบถสี่แต่ในข้อสัมปชัญญะหมวดนี้นั้นรวมทั้งอิริยาบถสี่เข้ามาด้วยพร้อมทั้งการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆอาตมาจะพูดรายการให้ฟัง ก็บอกว่า กระทำสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย ในการก้าวไปข้างหน้าในการถอยหลัง ในการเหลียวหน้าในการแลหลัง ในการคู่เข้าในการเหยียดออกก็หมายความว่าเราจะเหยียดแขนคู่แขนหรือเหยียดขาคู่ขาก็ มีสัมปชัญญะ ในการคลองหรือทรงสังฆติบาทและจีวรนี่หมายความว่าถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็การนุ่งห่มเสื้อผ้า ต่อไปก็ ในการกินในการดื่มในการเคี้ยว ในการลิ้มรส หรือลิ้มอาหาร และต่อไปก็ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็มาลงท้ายว่า ในการเดิน ยืนนั่งหลับตื่น พูด แล้วก็นิ่ง นี่รู้ตัวหมดแสดงว่าการเคลื่อนไหวทุกอย่างรวม อยู่ในเรื่องสัมปชัญญะนี้ แล้วก็รวมทั้งอิริยาบถสี่ที่ว่ามาแล้วด้วยมาอยู่ในข้อสัมปชัญญะหมด นี่ให้สังเกต เรื่องความต่างระหว่างสองหมวดนี้ซึ่งอาตมาจะได้พูดต่อไปอีก ก็ขอจบหมวดที่สามนั้นก่อนนี่ที่ผ่านไปนี่จะเห็นว่าเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวของลมหายใจที่ตัวเราไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วก็มาการเคลื่อนไหวของร่างกายในอิริยาบถแล้วก็การขยับเขยื้อนร่างกายทุกอย่าง นี่ต่อมาข้อหมวดที่สี่นี้ ก็จะเป็นการพิจารณาดูร่างกายในส่วนเนื้อหาหรือองค์ประกอบ ต่างๆของร่างกายทั้งหมดนี้ ซึ่งตั้งชื่อหัวข้อว่าปฏิกูลมนสิการปัปพะ ก็คือหมวดว่าด้วยการ พิจารณา ปฏิกูลสิ่งปฏิกูลหรือความเป็นปฏิกูลก็สิ่งปฏิกูลในที่นี้ก็หมายถึงในร่างกาย คือ พิจารณาดูสำรวจร่างกายของเรานี้ทั้งหมด แยกออกเป็นอวัยวะต่างๆอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นี้ เป็นการดูอย่างกระจายแยกๆกันออกไป ท่านจะใช้คำว่า พิจารณากายนี้นั่นแหละ เบื้องบนตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไป แล้วก็ข้างล่าง ตั้งแต่ ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่ห่อหุ้มทั้งหมด อันเต็มไปด้วยสิ่งไม่สะอาดมีประการต่างๆว่าในกายนี้ มี สิ่งต่อไปนี้แล้วก็ท่านก็บรรยายอาการ32เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืด ไตลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กอาหารเก่าอาหารใหม่ อะไรเหล่านี้หนึ่งก็ คือเป็นรายชื่อของอาการ32ก็ให้สำรวจดูทั้งนี้ก็ ให้เข้าใจร่างกายชีวิตของเราในแง่หนึ่งในแง่ที่ประกอบด้วย องค์ประกอบหรืออวัยวะต่างๆมากมายซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้มองดูร่างกายชีวิตของเรา แต่ในมองดูในข้อนี้แล้วเป็นการแยกกระจายเป็นส่วนๆทีนี้ต่อไปในข้อ5ก็เป็นข้อที่เรียกว่าธาตุมนสิการปัปพะหมวดว่าด้วยการพิจารณาธาตุ ก็มองดูในร่างกายนี้อีกนั่นแหละ ท่านบอกว่าให้พิจารณากายนี้นั่นแหละตามที่ตั้งอยู่ ตามที่ดำรงอยู่ว่าในกายนี้ มีปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุ แล้วสิ่งใดที่มีลักษณะที่ เป็นเนื้อหา เขาเรียกว่าแข็งแข็งเราก็ เรียกว่าเป็นปฐวีธาตุ ส่วนใดที่มีลักษณะเป็นน้ำ เป็นของเหลวเป็นของเอิบอาบก็เรียกว่าอาโปธาตุ ส่วนใดที่มีลักษณะที่ เป็นความร้อนอบอุ่นก็เรียกว่าเตโชธาตุส่วนใดมีลักษณะที่พัดไหว ก็เรียกว่าเป็นวาโยธาตุเป็นพวกแก๊สอะไรต่างๆนี้ นี่ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง หรือใครจะคิดแยกธาตุแบบวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็ใช้ได้เหมือนกันก็ให้เห็นความจริงอย่างหนึ่งคือให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของสภาวธรรม ที่มาปรุงประกอบกันเข้าเป็นชีวิตร่างกายนี้ นี่ก็ต่อไปหมวดสุดท้ายในกายานุปัสสนา หมวดสุดท้ายในกายานุปัสสนานี้ ก็จะได้แก่ หมวดที่เรียกว่านวสีวติกาปัปพะ ในที่นี้ไม่ได้เรียกว่าอสุภะ เรื่องเกี่ยวกับซากศพนี่เราเคยผ่านมาทีหนึ่งแล้ว ในตอนบำเพ็ญสมถกรรมฐาน ซึ่งมีเรื่องอสุภะ10 ประการ ในที่นี้มาถึงเรื่องซากศพอีก เรียกชื่อว่านวสีวติกา นวสีวติกาสีวติกานั่นแปลว่าป่าช้านวะแปลว่าเก้าก็หมายความว่า เรื่องซากศพในป่าช้า ที่มีสภาพต่างๆกัน9ระยะด้วยกัน อันนี้ ต่อไปจะให้เปรียบเทียบให้เห็นข้อสังเกตความแตกต่างเรื่องอสุภะใน สมถกรรมฐานกับในที่นี้กับซากศพที่มาอยู่ใน เรื่องของสติปัฏฐานซึ่งไม่เรียกชื่อว่าอสุภะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอให้ดูเนื้อหารายละเอียดไปก่อน ถ้าบอกว่า ให้ดู ร่างกาย ก็คือร่างกายก็คือซากศพนั่นเอง เหมือนอย่างว่าเราดูร่างกาย ที่ถูกทิ้งไว้ในป่าช้า แล้วก็น้อมเข้ามา พิจารณาร่างกายนี้คือร่างกายของเรานี้ ว่าแม้กายนี้ก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้คือมองดูซากศพในป่าช้า แล้วน้อมเข้ามาพิจารณาเทียบกับร่างกายของตน เอาละทีนี้เป็นเนื้อหาจะยังไม่วิจารณ์ อันนี้ก็จะแยกออกไปตั้งแต่ซากศพที่ตายแล้ว1 วัน 2 วัน 3 วัน ขึ้นอืดขึ้นพองมีสีเขียวคล้ำเป็นน้ำหนองไหล แล้วต่อมาก็เป็นซากศพที่ถูกสัตว์ต่างๆเช่นกาเช่นเหยี่ยวเช่นแร้งมากัดกิน ต่อมาก็เป็นซากศพที่ เป็นร่างกระดูกยังเป็นโครงอยู่ซึ่งยังมีเนื้อมีเลือดแล้วก็ยังมีเส้นเอ็น ผูก ตรึงไว้ต่อมาก็เห็นร่างกระดูกโครงกระดูกที่ ไม่มีเนื้อ เปื้อนเลือดอยู่แต่ว่ายังมีเส้นเอ็นที่มาช่วยรัดตึงไว้แล้วต่อมาก็เห็นเป็นร่างกระดูกดูศพร่างกระดูก ที่ไม่มีแม้แต่เนื้อและเลือด แต่ก็ยังมีเส้นเอ็นผูกไว้อยู่ แต่ในที่สุดก็ ดู ซากศพที่ไม่เป็นซากศพแล้วแต่เป็นกระดูก และกระดูกนั้นไม่เป็นโครงร่างแล้วเป็นชิ้นกระดูก ชิ้นกระดูกที่ไม่มีเส้นเอ็นรัดตรึงไว้ กระจัดกระจายไปในทิศทั้ง หลายทั้งทิศใหญ่ทิศน้อย ท่านก็บรรยายไปว่าเช่นกระดูกมือไปทางหนึ่งกระดูกเท้าไปทางหนึ่งกระดูกแข้งไปทางหนึ่งมากมาย แล้วก็ต่อข้อต่อไปก็พูดถึงว่าเป็นกระดูกชิ้นที่เป็นสีขาว สีอย่างสัง นี่ก็คือการที่เปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของ ร่างกายที่ถูกทิ้งไว้ในป่าช้าแล้วขั้นต่อไปก็เป็นชิ้นกระดูก ที่ผ่านเวลาไปเป็นปีๆแล้วก็เหลือแต่เป็นกองๆเป็นหย่อมๆและในที่สุดข้อที่9ก็เป็นชิ้นกระดูกซึ่ง ผุ จนกระทั่งว่ากลายเป็นฝุ่นเป็นผงเป็นธุลี แล้วก็กระจัดกระจายซึ่งในที่นี้ก็คือว่าไม่เหลือเป็นตัวเป็นตนแล้ว ก็หมดไปกับธรรมชาติ นี้ก็คือหมวดกายานุปัสสนาก็จบเท่านี้ แต่นี้มาฟังแล้วนี่ได้ข้อสังเกตอะไรบ้าง ก็แปลว่า เราเริ่มจากหมวดกายานุปัสสนาได้บอกแล้วเรื่องสติปัฏฐานก็พิจารณาดูรู้ ชีวิตร่างกายนี้แหละ ทีนี้ชีวิตจิตใจทั้งหมดเนี่ยเริ่มแต่ร่างกายเป็นต้นไป ก็เริ่มแต่ร่างกายเพราะว่าร่างกายเป็นส่วนที่เห็นง่าย เป็นส่วนที่หยาบ นี้ด้านร่างกายหรือชีวิตด้านกายนี้ท่านก็ให้ดูทั่วท่วนตลอดทั้งหมดเลยทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งส่วนเนื้อหาส่วนประกอบภายในอวัยวะต่างๆการเคลื่อนไหวตลอดจนกระทั่งการหายใจ เรียกว่าทุกแง่ทุกมุมของชีวิตด้านกาย และนอกจากว่าดูทุกแง่ทุกด้านทุกส่วนของชีวิต ที่เป็นด้านกายนั้นแล้วก็ดูตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจ จนกระทั่งตายไปจนกระทั่งกระดูกป่นเป็นผงธุลีหายไปหมดสิ้นไป ไม่มีอะไรเหลือนี่ก็คือการดูชีวิต เนี่ยจนกระทั่งว่าคนเราเนี่ยไม่เหลือแล้วเป็นฝุ่นเป็นธุลีหายไปแล้วหมดไปเลย แล้วก็ การพิจารณา ดู ร่างกายของเราเนี่ย มันมีข้อจำกัด ข้อจำกัดอย่างไรก็คือว่า เราจะไม่เห็นกายของเราตลอด ว่ามันเป็นยังไงไปบ้าง หมายความว่าอวสานของร่างกายของเราเนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตนเอง ทีนี้ถ้าต้องการให้เราเนี่ยดูเห็นร่างกายตลอด ร่างกายของเรา ต่อจากเรามีชีวิตอยู่คือตายไปแล้วนี่มันจะเป็นยังไงเราไม่อาจจะเห็นได้ เมื่อไม่อาจจะเห็นท่านก็เลยให้ไปดูซากศพในป่าช้าแทน แล้วก็ดูซากศพนั้นแล้วก็บอกว่าให้น้อมมาพิจารณา ร่างกายนี้ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้อันนี้แหละ นี่ก็คือการดูร่างกายของตนเองนี่ทั่วตลอดทั้งในแง่ว่าทุกส่วน และแง่ ตั้งแต่มีชีวิตจนกระทั่งหมดชีวิตจนกระทั่งกลายเป็นผุยผงไม่มีเหลือเลย อันนี้ ให้เข้าใจว่าท่านต้องการให้เรารู้จักชีวิตของเราอย่างแท้จริงขนาดไหน อันนี้เมื่อมาถึงจุดนี้อาตมาก็จะให้ข้อสังเกต เรื่องความแตกต่าง ระหว่างเรื่องการพิจารณาซากศพ ในสติปัฏฐานนี้ซึ่งเรียกว่านวสีวัติกา กับเรื่อง อสุภะในสมถะ ซึ่งอสุภะนั้นมี10แต่ว่าในนวสีวัติกาได้มี9ข้อสังเกตที่หนึ่งที่อาตมาพูดไปแล้วก็คือว่าการดูซากศพในสติปัฏฐานนี้ไม่ได้เรียกว่าอสุภะ ไม่ได้เน้นในแง่ของความไม่งามหรือน่าเกลียด เพราะว่าท่านมุ่งเพียงให้ดูตามสภาพที่เป็นจริงของร่างกายของทุกคน เพราะร่างกายของเราทุกคนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ทางนั้น คือเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจ ก็เป็นอย่างนี้มีส่วนประกอบอย่างนี้เวลาตายไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้มาดูของตัวเองไม่ได้ก็ไปดูซากศพที่เป็นจริงมาเทียบ ซึ่งมันก็จะเป็นสภาพอย่างนั้นซึ่งเป็นจริงซึ่งเราตายไปแล้ว มันก็จะต้องมีอนาคตอย่างนั้นร่างกายของเราก็จะแปรสภาพไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานนี้ จึงเอาสภาพร่างกายที่เปื่อยเน่าผุพังไปตามธรรมชาติไม่มีศพที่ มีเหตุพิเศษ ผิดประหลาดไม่เหมือนในอสุภะ ถ้าดูในอสุภะแล้วจะเห็นว่า มีซากศพ ต่างๆที่ไม่น่าดูเป็นพิเศษที่คล้ายๆจงใจให้ไปดูศพที่น่ากลัวน่าเกลียด เช่นว่าศพที่เรียกว่าวิชิตกะแปลว่าศพที่ขาดเป็นสองท่อน วิขิตกะ ศพที่เหมือนกับถูกหั่นกระจัดกระจายศพที่หัตตวิขิตกะ ที่ถูกหั่นเป็นท่อนๆอะไรต่างๆเหล่านี้ แม้กระทั่งว่าปุรุวกะศพที่มีหนอนขึ้นคลาคล่ำ ในหมวดสติปัฏฐานนี้ก็ไม่มี ในสติปัฏฐานนี้ไม่ได้จงใจเน้นไปที่ ความรู้สึกน่าเกลียดน่ากลัวไม่เหมือนกับในอสุภกรรมฐาน ในอสุภกรรมฐานที่เป็นเรื่องสมถะนั้นมุ่งที่จะแก้ คนราคะจริตแล้วก็ต้องการนิมิตเอาไปใช้ในการทำสมาธิ ก็ท่านบอกว่ายิ่งน่ากลัวก็ทำให้นิมิตติดดีอย่างที่เคยพูดมาแล้ว ก็เลยไปเน้นเรื่องความน่าเกลียดพิจารณาความน่าเกลียดของร่างกายที่เป็นซากศพ แต่ในสติปัฏฐานนี้ มองในแง่สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดาของชีวิตให้รู้ความเป็นไปของชีวิตตามสภาพธรรมดา ให้เห็นตามคติแห่งธรรมดาว่าชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ด้านร่างกายของเราจะต้องเป็นอย่างนี้ เอาละอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ ควรจะได้ใส่ใจไว้ ต่อไปก็ข้อสังเกตในเรื่องอื่นๆอย่างเรื่องปฏิกูลมนสิการ ก็ไปดูร่างกายของเราเนี่ยที่ประกอบด้วยอาการ32เป็นการดูอย่างแยกกระจายเป็นส่วนๆอวัยวะต่างๆมากมาย นั่นก็เป็นการพิจารณาแบบหนึ่งแล้วมาข้อต่อไปธาตุมนสิการนั้นก็มาพิจารณาอีกแบบหนึ่ง คือพิจารณาในแง่ของการประมวล การประมวลเป็น พวกที่ว่าเป็นธาตุสี่ ซึ่งอวัยวะต่างๆส่วนประกอบร่างกายทั้งหมดก็จัดได้สี่พวก นั้นก็ดูทั้งในแง่วิเคราะห์และในแง่การสังเคราะห์ดูทั้งในแง่ของแยกกระจายและในแง่ของการรวม แต่ในการที่แยกอย่างนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งซึ่งให้เห็นสภาพธรรมดาของชีวิตจะได้ไม่หลงไหลมัวเมา รู้จักชีวิตของตนตามเป็นจริงแล้วก็ให้รู้เป็นธรรมดาเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะให้ไปกลัวไปหวาดไปน่าเกลียดอะไร แล้วก็ในแง่หนึ่งก็ จะทำให้เห็นอนัตตาง่ายขึ้นคือการที่เห็นร่างกายนี้แยกออกไปประกอบด้วยองค์ประกอบมากมายก็คล้ายๆเป็นการชิมลางอนัตตาไปด้วย และอีกอันหนึ่งที่อาตมาได้พูดไปทีหนึ่งแล้วก็คือเรื่อง หัวข้อว่าอิริยาปถปัปพะหมวดพิจารณาเรื่องอิริยาบถสี่การยืนเดินนั่งนอน กับเรื่องสัมปชัญญะที่ ตามดูรู้ทันคือ รู้ตัวทั่วพร้อม ในการเคลื่อนไหวทุกอย่าง อย่างที่บอกแล้วว่าในเรื่องอิริยาบถนั้นไม่ได้เน้นตัวสัมปชัญญะแม้จะมีสัมปชัญญะ ก็แค่รู้ชัด ถึงอาการที่เคลื่อนไหว ซึ่งอยู่กับอิริยาบถทั้งสี่ แต่ในหัวข้อ สัมปชัญญะปัปพะนี้ เป็นการที่ว่าเน้นเรื่องสัมปชัญญะถึงกันได้ ตั้งคำขึ้นมาสัมปชานการี แล้วก็เอาอิริยาบถสี่นั้นมาใส่ในหัวข้อสัมปชัญญะอีกไม่ใช่เป็นการกระจาย หัวข้อจากอิริยาบถสี่มาเป็นย่อยแต่ที่จริงคือเป็นการเปลี่ยนแง่ของการพิจารณาเป็นการเปลี่ยนจุดเน้นให้เป็นเน้นที่สัมปชัญญะหรือเน้นที่ปัญญา เพราะนั้นในเรื่องสัมปชัญญะนี้จุดเน้นการเคลื่อนไหวของเรานี้ก็มาอยู่ที่การเน้นปัญญาให้มากขึ้น การเน้นปัญญาก็อยู่ที่สัมปชัญญะอย่างที่กล่าวแล้ว สัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมหรือตัวปัญญานี้ ในหนังสือรุ่นหลังๆท่านจะช่วยเราให้มองเห็นชัดเจนขึ้นมีการแบ่งสัมปชัญญะเป็นสี่อย่าง เพราะฉะนั้นการมีสัมปชัญญะนี้ก็เท่ากับว่าในการเคลื่อนไหวแต่ละอย่างของเราเนี่ยให้มีสัมปชัญญะ สี่ด้านนี้ สัมปชัญญะสี่ด้านมีอะไรบ้างก็ขอให้ชื่อเป็นภาษาบาลี หนึ่งสาตถกสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมที่ตระหนักชัดในจุดหมาย ในความมุ่งหมาย การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของเรานี้ ถ้าเราจะ มีความรู้ตัวจริงเนี่ยเราจะต้องมีความชัดเจนในจุดมุ่งหมาย การกระทำการเคลื่อนไหวทุกอย่างแน่นอนว่า ต้องมี จุดมุ่งหมายเท่านั้น เราจะทำอะไรเราจะเหยียดมือเหยียดเท้าเนี่ยเรามีความมุ่งหมาย ทีนี้การมีสัมปชัญญะนั้นเป็นการที่ตระหนักชัด ในความมุ่งหมายของการกระทำนั้น แล้วก็ ต่อไปอันที่สองสัปปายะ สัมปชัญญะ ความรู้ตระหนักชัด ใน ภาวะที่เป็นสบายเป็นสัปปายะคือสบาย สบายหมายความว่า มัน เกื้อกูลหรือเหมาะ เอื้อต่อจุดหมายนั้น อย่างเรา ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ร่างกายหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย เราจะมีความตระหนักชัดด้วยว่าอาการกระทำของเรานั้น มันเอื้อต่อการที่จะให้สำเร็จจุดมุ่งหมายของการเคลื่อนไหวนั้นหรือการกระทำนั้น มันพอดีมันเป็นที่สบาย อย่างสบายต่อสุขภาพของเราด้วยคือมันเหมาะมันพอดีนั่นเอง เราก็มีความรู้เข้าใจในนี้ซึ่งการกระทำที่ถูกต้องก็จะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปก็โคจรสัมปชัญญะ ความรู้ตระหนักชัดในแดนงาน ในแดนงานคือการกระทำแต่ละอย่างเนี่ยมันก็อยู่ในแดนของกิจกรรมประเภทเดียวกันที่ว่า มีการกระทำที่ อยู่ในจำพวกเดียวกันที่เกี่ยวข้อง ที่เป็นขอบเขตอันเดียวกันที่สัมพันธ์กัน เราก็ตระหนักชัดในวงงานหรือแดนกิจกรรมนั้นที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็ ต่อไปข้อที่สี่อสัมโมหะสัมปชัญญะ ความรู้ตระหนักชัด ที่จะทำให้ไม่เกิดความหลง อันนี้ก็ คือเป็นการที่ทำการนั้น โดยไม่มีความโง่เขลามีความเข้าใจ และทำโดยที่ว่า ไม่มีความหลงเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ ความตระหนักชัดในการกระทำของตนเองนี้ว่ามีความชัดเจนในด้านต่างๆในการที่ว่า นอกจากว่าชัดเจนในเรื่องของตัวการกระทำนั้นที่ไม่ได้ทำโดยมีความลุ่มหลงงมงายอะไรสักอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ก็รู้เข้าใจจนกระทั่งถึงสภาวะ การรู้เข้าใจขั้นสูงนี้ก็คือปัญญาที่รู้ทันสภาวธรรมที่ กระทำไปโดยไม่หลงว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา คือเป็นอาการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวที่เป็นสภาวธรรมเป็นรูปธรรมนามธรรมนี่ก็เรียกว่าเป็นการที่มีสัมปชัญญะในการเคลื่อนไหวนั้นอย่างชนิดที่ไม่มีความหลง เช่นว่าไม่หลงไปตามสมมติบัญญัติ มีความรู้เท่าทันอยู่พร้อม ในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนั้นคือรู้เท่าทัน สภาวธรรมรู้เท่าทันรูปนาม แต่อย่างกิจกรรมธรรมดาในชีวิตก็คือว่า มีความรู้ตระหนักชัดในการที่ว่าในการกระทำของเราเนี่ยไม่เป็นไปด้วยความหลง ด้วยความโง่เขลา อันนี้ก็เป็นสัมปชัญญะ4ประการ อาตมาว่าอาจจะยกตัวอย่างได้เช่นการขับรถเนี่ย คนที่ขับรถนี่จะต้องมีสัมปชัญญะพร้อมทั้งสี่ เรามีสติอยู่แล้ว ทำไมสติไม่มีสติสัมปชัญญะก็มาไม่ได้ สติของเราก็คือการกำหนด จิตของเราเนี่ยอยู่กับงานที่ทำอยู่กับการขับรถอยู่กับการขับรถนั้นจะเป็นการถือพวงมาลัยจะเป็นการที่ว่าจะเหยียบเบรกหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ละส่วนที่ต้องทำนั้นเมื่อทำนั้นก็มีสติกำหนด จิตอยู่กับสิ่งที่ทำนั้นแต่นี้พร้อมกับการที่สติ กำหนดอยู่กับสิ่งที่ทำใจอยู่กับสิ่งที่ทำนั้นก็จะต้องมีความรู้ตัวทั่วพร้อมหรือรู้ตระหนักชัดที่เรียกว่าปัญญานี้ด้วย เมื่อเราขับรถเราย่อมรู้ตระหนักในจุดมุ่งหมายของเราว่าการขับรถนี้เราขับไปเพื่ออะไรคงไม่ใช่ขับเรื่อยเปื่อยไป เราก็ต้องมีความมุ่งหมายอย่างหนึ่งซึ่งเรารู้ตระหนักชัด ในการขับรถนั้น นอกจากว่ารู้ตระหนักชัดในการขับรถในแง่ความมุ่งหมายแล้ว เราก็ มีสัมปชัญญะรู้ตระหนักชัด ใน การเคลื่อนไหวขยับเขยื้อนนั้นในการกระทำนั้นที่เป็นภาวะสบาย เป็นภาวะสบายก็คือว่ามันเหมาะ มันเกื้อกูล มันพอดีเอื้อต่อความมุ่งหมาย นะการนี้ก็ต้องเป็น อาการหนึ่งของสัมปชัญญะเหมือนกัน การกระทำที่พอดีที่เอื้อที่เหมาะ แก่สุขภาพด้วยแก่การเข้าถึงจุดมุ่งหมายด้วย แล้วก็ต่อไปก็ โคจรสัมปชัญญะ ความรู้ตระหนักชัดในแดนงานของตนเองในการที่เราขับรถนั้นเมื่อเรากระทำนั้นเราก็รู้ แดนของมัน ส่วนที่เราจะต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของการขับรถนั้นเรารู้ตระหนักชัดทั้งหมด อยู่พร้อมด้วยในตัวแน่นอนถ้าเราไม่รู้นี่ก็แสดงว่ามีความขาดสัมปชัญญะบกพร่อง งานที่เกี่ยวข้องกิจกรรมทั้งหลายนี่เราเข้าใจหมด แล้วก็พร้อมกันนั้นก็ทำโดยไม่มีความหลงเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็นสัมปชัญญะอย่างหนึ่ง ซึ่งนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย แต่ที่จริงก็คือการที่ต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง อันนี้ต่อไปนี่ก็ถือว่าหมดจบหมด ที่เรียกว่ากายานุปัสสนาที่ตามดูรู้ทันกายแล้ว